I'm so in love with the way that you look tonight.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลืมชื่อช่องตัวเองแล้วไม่ได้อัพนานยินดีต้อนรับเข้าสู่
มาทำอะไรทำอะไรทำอะไร
vlog uni vlog แรกของเราเพิ่งเป็นเด็กปีหนึ่งวันนี้เราเรียนอาทิตย์ที่สองแต่ว่าเราเพิ่งมามอครั้งที่สองเนาะ
เออ
นะคะ
อยู่ที่ไหนที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ตึกสามร้อยล้าน
สามร้อยล้าน
ตึกอะไรวะตึก นี่อุทยานไซเบอร์ เช็คอินว่า vlog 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 วันนี้เราจะมาเรียนคาบอะไรนะไม่รู้อะ ไม่รู้คาบด้วยซ้ำมันชื่อคาบอะไรนะ
โอ้ยเนี่ยจำไม่ได้อ่ะแต่ว่าเป็นแบบเกี่ยวกับ
อุ้ย สวัสดีค่ะ
อ๋อเกี่ยวกับ marketing เกี่ยวกับ marketing
มึงเรียนนี่เหรอ
Every second, every day, I spend hoping we never change. Love when you never wait or hesitate to tell me what is on your mind.
วันนี้มีเรียนสองคาบ คาบแรกเราเรียน Principle of Marketing เลิกเรียนคาบแรกแล้ว บอกสิใครนำให้ซื้อ ใครวะ เราจะไปส่งไม้บรรทัดนะคะ ที่ตึกโคไซเพราะว่าเราไม่ได้ไปอัตลักษณ์เราก็เลยต้องไปส่งเพื่อผ่านกิจกรรม นี่นะคะ ใครถามว่ามสวร้อนไหมก็ดูเอา บอกเลยค่ะว่า
การนี่เป็นคำพูด
เรากำลังจะเดินไปตึกเรานะคะ ตึกโคไซคือวันนี้เราไม่มีเรียนที่ตึกเราแต่ว่าเราจะไปส่งเราจะไปส่งไม้บรรทัดอัตลักษณ์นะคะ
มาดูกันว่าจะร้อน ทำ vlog แบบลง TikTok ได้ปะ
ชาวออนไลน์ทั้งหลาย แล้วเราก็จะไปหาของกินที่ตลาดค่ะ แต่เป็นเป็นตลาดเล็กที่หน้าคณะมนุษยศาสตร์
Just my luck. Saw you looking at her, am I not enough?
นี่นะคะหลักฐานว่าเราส่งแล้ว
Do I even matter? Will you call?
นะคะมินนะคะ ซินอันนี้คงงงเลยจะดู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตัดตัดเมื่อไหร่นะ กด subscribe ด้วยนะคะ ทำไมผมกูโป๊ะ มึงสวยออก
ฉันก็พูด
พอแป๊บเดียวเห็นว่าเราจะมาเต้นหน้าตึกโกจังใช่เราเล่นนะ ร้านแรกที่เราได้วันนี้นะคะ
ไมโลครีมชีสค่ะ
ไมโลครีมชีสว้าว
Every second, every day, I spend hoping we never change.
กินอะไรคะ
Love when you
ไข่
never wait or hesitate
หนูเอาข้าวไข่เจียวหมูสับ
to tell me what is on your mind.
อ้าว
Really do
เอา เอาแฮมแฮมก็ได้ค่ะ
enjoy your company. I think you would agree. Just where you'd rather be is right here with me. Make my day in every way. No, I'll be okay when you are around.
ถ้านางกินไข่เจียว
I just want to stop worrying about what could come. I really like it Thinking this is where I belong. I had
คนขึ้นมาเรียนคาบที่สองคาบบ่ายแล้วคาบสุดท้ายของวันนี้
วันนี้เรียนกับ
อาจารย์ต่างชาติ
ฉันอ่านนามสกุลเขาไม่ออก
เบนจามินชอล ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราเขาบอก
เดี๋ยวขอ search Google
คือที่สภาพเป็นเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้ไปถ่าย TikTok หน้าห้องกันมา
คือเป็นพวกติดคอนเทนต์มันก็เลย
อ่ะเดี๋ยวแนบ
จะลำบากแนบคลิปแปะปึ้ง
安宁要八个宝衣。
อ่ะไปดูใน TikTok ด้วยเย่
ถ้าเพื่อนเราแสนโฟนะคะ เพื่อนเราจะกรีดกลางพลาซ่า
ไม่ได้พูด
เขาได้เอ่ยปาก
คาบบ่ายเราเรียนวิชา Trends in Business นะคะ
ขอตัวไปตั้งใจเรียนก่อน
Um, I need you for And so, once we get that, that'll be the first week. Second week, we're going to be starting to focus on
คนเลิกแล้ว เลิกตอนบ่ายสอง ซึ่งในตารางคือถึงสี่โมงเย็นก่อนสองชั่วโมงจบแล้วเรียนจบแล้ว
ไม่คือมันเป็น week แรกไงมันเป็น introduction
เออใช่เป็น introduction ถูกต้อง วอวอวอตอนนี้เรากำลังมาต่อแถวมาต่อแถวซื้อเฉาก๊วยนมสดเจ้า
ที่เจ้าดัง
เจ้าดังต่อแถวยาวมาก
Saw you looking at her, am I not enough? Do I even matter? Will you call my bluff? You don't even answer your phone, and now I'm alone. Oh, oh, notice.
มสวนะคะ ใครจะเข้ามสว ต้องมาซื้อ อืมอร่อยมาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากอร่อยมาก แต่ว่าถือว่าตอนนี้อากาศดีนะคะ ปกติมันจะร้อนกว่านี้
ถ้าตอนเที่ยงนี่แบบแดดลงหัว
ใช่ เย้กำลังกลับบ้านแล้ว
ลงไปสอง
อุ้ยก็วันนี้นะคะ ขอจบ uni vlog เพียงเท่านี้ไว้มีโอกาสหน้าจะมา vlog อีก bye bye
แต่วันนี้แค่เขามากับรถคันใหม่ เธอก็เลือกไปกับเขา เธอบอกว่าเธอจะไป เธอจะไปกับเขา เธอบอกให้